เนาะการร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะครับในการทำบุญประเพณีบุญเข้าพรรษาของทางวัดโพธิ์ทอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเสสระบุรีนะครับ
นะครับก็สำหรับในช่วงต่อไปเนาะเราก็จะมีนะครับถวายนะครับมีพิธีถวาย ผ้านะครับถวายผ้าอาบน้ำฝนหรือผ้าจำนำพรรษานะครับแด่พระคุณเจ้านะครับที่จำพรรษาอยู่วัดโพธิ์ทองนะครับในปีนี้ พระคุณเจ้าที่จำพรรษาอยู่วัดโพธิ์ทองก็มีทั้งหมดด้วยกัน9รูปนะครับก็ถือว่าเป็นบุญด้วยเนาะเป็นบุญนะครับเป็นบุญของชาววัดโพธิ์ทองคลองมะเกลือดอนสำโรงโคกจิกนะครับที่มีพระคุณเจ้านะครับจำพรรษาถึง9รูปปกติแล้วที่ผ่านมาด้วยระยะหลังนั้นก็จะมีพระคุณเจ้าประมาณ4รูป5รูปบ้างนะครับก็ถือว่าไม่ครบองค์สงฆ์เนาะตามที่พระประหลัดปัญญาครับปัญญาพระโมได้แสดงธรรมนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับวัดต้องมีพระคุณเจ้าอย่างน้อย5รูปขึ้นไปเราจะได้ครบองค์สงฆ์นะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีด้วยกับทางนะครับพวกเราชาวโพธิ์ทองคลองมะเกลือดอนสำโรงนะครับโคกจิกโคกมะขามนะครับที่มีพระคุณเจ้าจำพรรษาถึง9รูปก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาด้วยเนาะวัดไหนถ้ามีพระคุณเจ้าเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตากับพวกเราด้วยนะครับวัดไหนที่มีพระคุณเจ้าน้อยนะครับก็ถือว่าผิดปกติเนาะมันก็จะผิดปกติเนาะตามนี้นะครับก็สำหรับ นะครับสำหรับท่านที่จะเป็นผู้ถวายผ้าจำนำพรรษานะครับหรือผ้าอาบน้ำฝนแด่พระคุณเจ้านะครับพระพุทธนะครับเดี๋ยวท่านจำชื่อของท่านเลยเนาะพระพุทธนั้นก็จะมี นะครับคุณเพี้ยนนะคุณยุพินเต่าทองคุณมาลีเฉลิมชาตินะครับนี่ถวายพระพุทธนะครับส่วนลูกที่หนึ่งเนาะลูกที่หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับก็จะมี คุณป้าไพวันสิงแก้วนะครับคุณดำรงศักดิ์คุณเฉลียวกับขาวนะครับส่วนลูกที่สองนั้นก็จะมีคุณป้าน้อยเจริญสวัสดิ์นะครับคุณวันโนดคุณสมควรทองชัยศรี คุณศักดิ์วัญญานุ่มเจริญนะครับส่วนลูกที่สองนั้นก็จะเป็นของคุณบุญรังนะครับพงเขียวสท ศักดิ์ภูมิคงประเสริฐนะครับ ลูกที่สี่นะครับก็เป็นของคุณป้าแป๊วพระขาวครับคุณสมศรีทองอรุณนะครับคุณจูหลิงวงนุชนะครับลูกที่ห้านะครับก็เป็นคุณป้าคุณฝ้ายอยู่เจริญนะครับแล้วก็มีคุณณัฐฤดมคุณมารินพระขาวนะครับส่วนลูกที่หกนั้นก็จะเป็นคุณแสงจันทร์ทองสาสมนะครับคุณหานคุณมณีสอนประดิษฐ์คุณสมหมายชั้นจีนนะครับลูกที่เจ็ดนะครับเป็นคุณจุราคุณวาสนามณีนะครับคุณสมใจแสง